กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการท้าลองท้ารวยนะครับ ก็เมื่อกี้คุณอิ๋วจะถามอะไรพี่ซินนะครับ
ค่ะเมื่อกี้เราได้พูดคุยกันไปแล้วถึงเรื่องนาข้าวใช่ไหมพี่ซิน
อืม
ค่ะ
และเห็นว่าพี่ซินยังมีผลิตภัณฑ์อีก2สูตร
ใช่ค่ะ
ที่วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นตัวแรกเป็นอะไรคะพี่ซิน
เป็นสูตร3นะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องสัตว์น้ำค่ะ
ค่ะ
สัตว์น้ำก็ได้พวกปูปลาหอยกุ้งอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
สามารถใช้ได้ทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มเลยค่ะก็คือวิธีการใช้นะคะกรณีที่ก่อนเตรียมบ่อเลยนะคะก็คือสามารถผสมน้ำเปล่าเนี่ยสาดบ่อทำความสะอาดบ่อได้นะคะ
อืม เหมือนเรียกว่าการล้างบ่อไปเลยค่ะ
อาใช่ใช่ค่ะแล้วก็พอเรา เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตอะนะคะเริ่มที่ว่าสัตว์เนี่ยเริ่มโตขึ้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะคลุกกับอาหารสัตว์ได้นะคะก็ปริมาณประมาณ30ซีซีต่อน้ำ20ลิตรแล้วก็คลุกทิ้งไว้ใช่ค่ะ
ค่ะ 30 ซีซี ปกติฝาหนึ่งนี่กี่ซีซีถ้าตวงกันง่ายๆ
ฝาหนึ่ง 50 50ค่ะเราจะมีขีดบอกนะคะจำนวนซีซีบอกก็คือฝาหนึ่งจะประมาณ50ซีซีค่ะ
อ๋อ 50 ค่ะ เพราะว่าอย่างท่านผู้ชมทางบ้านบางท่านซื้อไปอาจจะไม่ผสมไม่เป็น
อ๋อค่ะ
คือเราสามารถผสมได้จากฝาเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะเรามีขีดซีซีบอกค่ะ
คะค่ะ ค่ะ
ก็คือ30ซีซีต่อน้ำ20ลิตรหรือว่าน้ำ10ลิตรก็ได้นะคะ
อืม
ค่ะ
ให้มันเข้มข้นแล้วก็สเปรย์ลงไปที่ตัวอาหารสัตว์แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะคะให้ตัว Huge เนี่ยซึมเข้าไปในอาหารสัตว์ก่อนแล้วก็สามารถที่จะไปหว่านให้
ค่ะ
สัตว์น้ำทานได้เลยอะค่ะค่ะ
ค่ะแล้วสิ่งที่ได้เนี่ยเมื่อสัตว์น้ำทานเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะพี่
ทานเข้าไปแล้วนะคะก็คือ1ก็คือเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักนะคะน้ำหนักจะได้แล้วก็จะเก็บขายได้ไวแล้วก็ไม่มีการแตกไซส์แล้วก็ลดการใช้ยาปฏิชีวนะกรณีที่เกิดโรคอะนะคะก็คือผิวหนังของสัตว์นะคะก็คือสามารถที่จะแบบแข็งแรงขึ้นนะคะงดการใช้ยาปฏิชีวนะแล้วก็อากาศที่ว่าขาดออกซิเจนแบบนี้นะคะที่ขึ้นมาหายใจทางแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
สัตว์น้ำไม่สามารถที่จะกินอาหารได้ตามปกตินะคะซึ่งตัวนี้จะช่วยตัวเป็นตัวกระตุ้นให้สัตว์น้ำเนี่ยสามารถทานอาหารได้มากขึ้น
อย่างสัตว์ที่
อืม
ค่ะ
ป่วยอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะคือมันจะไปสมานแผลให้นะคะ
ค่ะ
และรวมถึงเกษตรกรก้นบ่ออะไรพวกนี้ด้วยนะคะก็คือจะทำความสะอาดน้ำไปด้วยค่ะระบบนิเวศจะดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
นี่เอาฝาหนึ่งอะไม่ผสมน้ำใส่ในน้ำเลยได้ป่ะได้บอกได้ไหม
ถามว่าได้ไหมก็ได้นะคะแต่ว่ามันก็เข้มข้นเกินเพราะจริงๆเราต้องการให้คลุกกับอาหารสัตว์มากกว่า
อืม อ๋อ อืม
นะคะเพราะว่าสัตว์ทานเข้าไปเนี่ยระบบภายในของสัตว์เองอะนะคะมันมีการสร้างเอนไซม์เนี่ยเนื้อเยื่อของสัตว์ข้างในเองอะจะสมบูรณ์พอสมบูรณ์จากข้างในเนี่ยมันจะส่งผลมาถึงข้างนอกผิวก็สวยน้ำหนักก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วอีกตัวหนึ่งอะคะพี่ซิน
ตัวอีกตัวหนึ่งเป็นสูตร4นะคะก็คือสำหรับสัตว์บกทีนี้เอาตั้งแต่วัวก่อนเลยแล้วกันนะคะวัวเนี่ยสามารถได้ทั้งวัวเนื้อแล้วก็วัวนมนะคะ
ค่ะ
วัวนมเนี่ยได้ไปทดลองที่ฟาร์มโคนมหนองโพราชบุรีกับสมาชิกบางส่วนนะคะก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยเขาจะรีดนมวัวทุกเย็นเนี่ยเขาจะสามารถรู้ได้เลยนะคะว่าน้ำนมของเขาจะได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย หลังจากเขาเอาตัวนี้นะคะก็คือไปคลุกกับอาหารสัตว์หรือว่าแม้กระทั่งที่ว่าให้หญ้านะคะเราเอาไปผสมน้ำสเปรย์ในหญ้าเลยก็ได้หรือว่าลองน้ำดื่มนะคะที่ว่าเราจะให้สัตว์เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ได้ด้วยเหมือนกันเปอร์เซ็นต์น้ำยางเปอร์เซ็นต์ขอโทษนะคะเปอร์เซ็นต์น้ำนมเนี่ยเข้มข้นขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็จำนวนที่ได้ปริมาณเนี่ยคือสามารถเปลี่ยนขยายถังมากขึ้นค่ะ
อืม
อันนี้คือวัวนมนะคะส่วนวัวเนื้อเนี่ยก็คือว่าไขข้อของเขาจะดีขึ้นแล้วก็เวลาที่จับขายนะคะเวลาที่เขาไปชำแหละที่โรงฆ่าสัตว์เนี่ยก็คือเขาบอกว่าเนื้อแดงเนี่ยจะสมบูรณ์มากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ระบบไขมันเนี่ยจะน้อยนะคะไม่ต้องใช้สารเร่งเนื้อแดงเลยรวมทั้งหมูด้วย
อืม
ซึ่งหมูเนี่ยก็คือตัวนี้นะคะพอทานเข้าไปเนี่ยเราไปคลุกกับอาหารสัตว์เนี่ยเวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ยมูลที่เขาถ่ายออกมานะกลิ่นจะน้อยลงค่ะกลิ่นจะน้อยลงมากๆจะเหม็นมาก
อืมเพราะว่ามูลของหมูเนี่ยค่อนกลิ่นจะค่อนข้างแรง
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
มากอย่างว่าเราขับรถผ่านตามคอกหมูนี่กลิ่นเข้ารถมาเลยคือ Huge ตัวนี้สามารถช่วยได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ช่วยได้ค่ะก็คือคลุกกับอาหารสัตว์นะคะแล้วก็ให้เขาทาน
ค่ะ
ก็คือมูลที่เขาถ่ายออกมาเนี่ยกลิ่นน่ะจะน้อยมากเลยค่ะหรือบางฟาร์มเนี่ยแทบจะไม่มีกลิ่นเลย
อืม
แล้วตัวเนื้อของหมูเนี่ยก็คือจะได้น้ำหนักดีคือไม่จำเป็นต้องอ้วนมากนะคะไซส์อาจจะปกติแต่น้ำหนักเขาได้เพราะปกติแล้วเนี่ยเราก็ขายน้ำหนักกันอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะเห็นเคยมีคนบอกว่าบางท่านเนี่ยใช้ Huge ผสมน้ำแล้วราดไปบริเวณฟาร์มหมูได้ด้วยเหรอคะ
อ๋อได้ค่ะก็คือจะช่วยเรื่องกำเรื่องกลิ่นได้นะคะแล้ว
ค่ะ
คือเหมือนทำความสะอาดใช่ไหมครับ
ก็ทำความสะอาดได้ค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือจะทำให้ลดยาปฏิชีวนะด้วยแล้วก็ทำให้ไขข้อสมบูรณ์นะคะสีสวยแล้วก็สัตว์จะไม่เครียดไม่ตกใจง่าย
อืม ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
บางค่ะ
เรื่อง ครับเรื่องของไข่ไก่อะไรพวกเนี้ยครับ
ทีนี้ไข่นะคะเอาไข่เป็ดก่อนดีกว่าเพราะว่ารู้สึกประทับใจที่นี่ที่แสวงหาอ่างทองอะนะคะเคยไปแนะนำเนี่ยก็คือคุณแม่ท่านเนี่ยก็คือให้ไข่มาทานอะนะคะให้ไข่มาทานเนี่ยปกติเราจะรู้เลยว่าพอเรามาต้มไข่เนี่ยไข่แดงจะนิดเดียวแต่
ครับ ครับ
ค่ะ
หลังจากเราไปแนะนำเสร็จเนี่ยให้ผสมอาหารหรือว่าผสมน้ำนะคะไข่ของเขาที่ได้มาเนี่ยไข่แดงจะมากขึ้นแล้วเวลาไปทำไข่เค็มเนี่ยความมันของเขาจะมากขึ้น
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ตัวผิวของเขานะคะผิวไข่เนี่ยจะเรียบสวย
จะเรียบสวย
ใช่ค่ะแล้วก็น้ำหนักจะได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่ซินเดี๋ยวย้อนกลับไปตรงที่เมื่อกี้บอกว่ามีใช้แบบพวกลาดพวกเล้าตามเล้าสัตว์อย่างเงี้ยค่ะอัตราการผสมอะค่ะสำหรับ
ค่ะ อัตราการผสมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าผสมก็เข้มข้นนิดนึงเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันสำหรับเป็นสัตว์บกใช่ไหมคะสัตว์บกอันนั้นถามว่าช่วยได้ไหมช่วยได้แต่ถ้าว่าเอาให้ดีนะคะจริงๆเรามีฮิวอีกสูตรหนึ่งคือฮิวรูทนะคะซึ่งตัวนั้นอาจจะเรื่องกำจัด
ค่ะ อืม อ๋อ
บ่อเลนนะคะแล้วก็เรื่องความกลิ่นเน่าเหม็นทั้งหลายเนี่ยจะชัดเจนกว่านี้
อ๋อ คือจะแยกจะเจาะจงไปอีกสูตรหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะพี่ซินแล้วเห็นว่าอันนี้ใช้กับพวกเป็ดไก่วัว
ค่ะ
ครับ
หมูแล้วอย่างสมมติว่าท่านผู้ชมทางบ้านเลี้ยงแบบสุนัขเลี้ยงแมวตรงนี้นี่ไปช่วยได้ไหมคะ
ค่ะ อ๋อช่วยได้ค่ะผสมน้ำอาบแต่ว่าทำเจือจางนิดนึงประมาณ5ซีซีนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะทำให้ขนเขาดีขึ้นถ้าหมาขี้เรื้อนเนี่ยเขาจะมีการสลัดขนทิ้งนะคะแล้วขนมาใหม่เนี่ยเขาจะดีขึ้น
ครับ
นะคะแต่ว่าต้องทำถี่นิดนึงนะคะอาจจะเป็น4-5ครั้งขึ้นไปนะคะแล้วขนที่มันสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่เนี่ยจะสมบูรณ์มากขึ้น
อืม ค่ะ คือ
แล้วจำนวนหมัดหรือเห็บเนี่ยจะน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
ค่ะ อืม คือป้องกันตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะคือเคยไปลองใช้กับ หมาตามวัดอะนะคะประมาณว่าหมาขี้เรื้อนเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคห
ค่ะ
นังของเขาจะมีการสร้างเซลล์ใหม่หมดเลยที่ว่ามันเป็นหมาหนังกลับแล้วอะนะคะค่ะ
โอ้ ค่ะ
อืม
โอ้ครอบคลุมทีเดียว
ใช่ค่ะ
ก็คงเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ของพี่วรเศรษฐ์นี่เห็นข่าวว่ามีเรื่องของมันสำปะหลังใช่ครับ
ครับ มันสำปะหลังนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
มันสำปะหลังนี่ก็ ไปทดลองใช้ดูนะครับ เกษตรกร ผมก็มาจากชลบุรีเหมือนกัน
ค่ะ
ที่บางพระนะฮะ ก็มี เรียกเขาคุณตานะชื่อตาขาวคุณตาขาว ไม่ใช่ตาขาวกลัวอะไรทั้งอย่างไม่ใช่นะ
ค่ะ
คุณตาขาวนะครับ
อืม นะครับ
แกก็อายุมากแล้วฮะ70 กว่าแล้วแก ก็จะเชื่อในสิ่งที่เดิมๆนะครับเกษตรกรเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงยาก
ค่ะ ใช่
จะเชื่ออะไรก็จะเชื่ออยู่อย่างนั้นนะครับเพราะว่า
ค่ะ ไม่ค่อยเพราะว่าการเปลี่ยนครั้งหนึ่งถ้าไม่ดีจริงนะเขาเสียหายเยอะค่ะ
ครับ ใช่ใช่ครับว่าระยะเวลาการปลูกมัน ฤดูกาลหนึ่งเนี่ยบางอย่างน้อยก็ต้อง8 เดือนขึ้น
ค่ะ
หรือ1 ปีอะไรประมาณนั้นแล้วแต่ พื้นดินหรือพื้นที่ต่างๆเนี่ย แล้วแต่ปุ๋ยที่จะใช้ด้วย
ค่ะ
นะครับก็จะเสียเที่ยวการปลูก
ค่ะ
ก็ผมไปอธิบายให้ฟังอะไรให้ฟังแก
คุณตาขาวนี่โทษนะคะเขาทำอะไรคะทำพืชเลย
เขาทำมันสำปะหลัง
มัน
อ๋อมัน
แต่ตัวแกเอง
ฝรั่ง
สำปะหลัง
เนี่ยอายุมากแล้วไม่ได้ทำเองแต่
ค่ะ
ค่ะ
ไปจ้างคนงานทำนะครับ
อืม
จ้างคนงานทำทีนี้ว่าพอแก ไปฟังผมคุยแต่แล้วปุ๊บแกก็บอกว่า ก็ดีนะ แล้วก็เดินจากไป
อืม
ก็อย่างนั้นผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาตัวเนี่ยฮิ้วเนี่ยครับ
อืม
ไปให้แกทดลอง
ให้ฟรีๆกันเลย
ให้ฟรีๆเลยครับคำว่าฮิ้วเนี่ยมันความหมายมันคือใหญ่โตมหึมา
ค่ะ
อืม
ถูกไหมครับคุณ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใหม่นะ ผมมั่นใจตรงนี้มากผมมั่นใจในความเป็นฮิ้วเนี่ย แล้วผมก็เลยเอาไปให้ตาขาวแกทดลองใช้ดู
ค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บก็ เอาไปสัก 2-3 แบกเขาเรียกว่าที่ไอ้เครื่องฉีดที่เป็นแบกนะฮะ
ครับ
20 ลิตรนะฮะ
ค่ะ
กระติกกระติกใช่ไหมคะ
ก็ ครับ
ค่ะหนึ่งเป้
สะพายหลัง
เป้สะพายหลัง
ค่ะ
แล้วก็ให้ไปสัก3เป้ประมาณโดยประมาณ ลงพ่นดูระหว่างที่เขา ใช้ยี่ห้ออื่นกับใช้ฮิ้วของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ลองพ่นดูเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ตอนนั้นน่ะ ต้นมันน่ะเพิ่งเสียบไปได้ประมาณสัก ประมาณเดือนหนึ่ง ผมคาดว่าตรงนั้นประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บไปพอไปฉีดพ่นเนี่ย ของเราเนี่ยฮิ้วเนี่ยมันแตกราก
อืม
แต่ ผมก็พยายามไปดูอยู่บ่อยๆ แต่แล้วปุ๊บก็ไออีกส่วนหนึ่งก็ไม่ได้ฉีดพ่นก็จะเห็นต่างกันเลยของเราจะมีใบเขียวขึ้นมา ใบเขียวขึ้นมา2 เดือนนี่เริ่มทิ้งห่างแล้วครับ
ต้องฉีดหลายครั้งไหมคะคุณวรสิทธิ์
ต้อง ก็ตอนระยะแรกเนี่ยผมให้15 วันครั้ง
อ๋อ
15 วันครั้ง พอระยะหลังมานี่ให้ห่างแล้วเริ่มห่างออกไปเรื่อยๆจะเป็นเดือนละครั้ง
ค่ะ
ประมาณนั้นหรือว่าไม่ก็คลุกกับปุ๋ย คลุกเคล้ากับปุ๋ยนะเอาปุ๋ยมาใส่หรือว่าปุ๋ยเม็ดปุ๋ยอะไรแล้วแต่เนี่ยมีถุงมาใช่ไหมในถุงเขามีถุงพลาสติกอยู่แล้ว
อืม
เราละลายหิ้วของเราเนี่ย สาดลงไปในนั้นเลยคลุกเคล้าให้ทั่ว แล้วก็ทำงานไป ในเวลาเดียวกันเลยนะไม่ต้องมาทำ2
ค่ะ
ครั้งไปหว่านปุ๋ยเม็ดครั้งมาฉีดพ่นนี่ครั้งหนึ่ง
เสียเวลา
คือมันสะดวก
มันเพิ่มงานให้เขา
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับตรงนี้พอเริ่มดีขึ้น ตาขาวก็เริ่มสนใจผมมาเยี่ยมบ่อยๆก็รู้สึกว่าคุยดีด้วย พอมาฤดูกาลถัดมา แกบอกว่า ขอลองใช้ มาสักขวดสิ มาสักกระปุกหนึ่งคือ1
ค่ะ
ลิตรนี่ผมก็ไปนำเสนอให้ตาขาวก็เอาไปแช่ก่อนเลย ตาขาวเขาก็ตัดท่อนมันมาเขาบอกว่าถ้าตัด7 ตาเนี่ยมันสั้นไป
อืม
ค่ะ
7 ตาเนี่ยมันสั้นไประยะตาเนี่ยมันจะไม่ถนัดก็ตัดสักเขาตัดอยู่ที่10 ถึง 13 ตาเนี่ยนะฮะประมาณนั้นนะครับก็เอาไปแช่ท่อนมันบอกว่าแช่มันก็เสียเวลาเนาะ
ค่ะ
เขาบอกแหมขอให้แช่สักหน่อยตาไม่ได้คืนนึงก็ขอสักชั่วคราวก็ยังดี
สัก6 ชั่วโมงอะ
อย่างน้อย
น้อย
ประมาณนั้นก็เลยตัดใจว่าแช่เลย แช่ท่อนมันเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาไปปัก แล้วเป็นยังไงฮะคุณใหม่เชื่อไหมว่าไอ้ต้นท่อนมันเนี่ยรากมันแตกดีแตกดีกว่าเดิมโอ้แตกเต็มเลยนะเป้าหมายของการปลูกมันก็คือต้องมีรากที่ดีถูกไหมคุณอิ๋ว
ๆค่ะ
มีรากที่ดีปุ๊บรากต้องสมบูรณ์แข็งแรงอะไรเงี้ย
จะได้ไปหาอาหารได้
ครับผลผลิตของมันสำปะหลังก็คือรากมัน
ค่ะ
แต่ละปุ๊บพอได้รากดีปุ๊บเนี่ยมันหากินเก่ง
ค่ะ
มันหากินเก่งปุ๊บลำต้นแข็งแรงสมบูรณ์โอ้โห2 เดือน3 เดือนโตขึ้นไปหาผมไปเยี่ยมพบตาขาวยิ้มโอ้ต้อนรับอย่างดีภูมิใจ
เปลี่ยนใจเลยแกเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนใจเดี๋ยวนี้กลายเป็นคนสนิทกัน
ใจเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ หลังจากนั้นมาเนี่ยโอ้มันแก6 เดือนแกขุดให้ดูเนี่ยดึงให้ผมดูนะไปถึงขับรถพาผมขึ้นรถไป รถแกก็เป็นรู้สึกว่าจะเป็นดัตสันหรือไง
อืม
ผมไม่แน่ใจ
ค่ะ
เป็นปิกอัพ
ดัตสัน เก่าๆรถมือหนึ่งนะฮะอีกมือหนึ่งถือประตูอีกมือหนึ่งถือพวงมาลัยนะครับอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ไปอย่างนั้นเลยเข้าไปในสวนในดงมันของตาขาวนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
พอเข้าไปถึงปุ๊บแกจอดปั๊บ ดึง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 เขย่ามัน ถอนง่าย
อืม
ดินร่วนซุยคุณใหม่ นะ
แล้วก็หัวมันที่ได้อะค่ะใหญ่ไหมคะ
ครับ
โอ้โหมันเท่าแขน
อืม
ใหญ่กว่าแขนผมนะ
ค่ะ
ใหญ่กว่าแขนผมโอ้โห แกดีใจมากเลยพอผมลองแกล้งดูบอกว่าตาลองใช้ยี่ห้ออื่นลงไหมบอกโอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วฉันอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนแล้วใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ฮะตรงนี้ผมก็โอ้โหรู้สึกประทับใจมากๆเลยกับมันสำปะหลังกับฮิวตัวนี้นะครับมันมาหือมาจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
ผลิตผลที่ตาขาวได้มาเนี่ยมันทวีคูณ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็มันเสียอยู่อย่างเดียวอะคนงานมันบ่น
อืม
อืม
เพราะว่าแบกของหนัก
ค่ะ
นะฮะเพราะมันที่ได้มาเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
หนักกว่าเดิมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็ อยากจะแนะนำเกษตรกรทุกท่านนะที่ว่าจะเป็นนาข้าวดีสวนมันก็ดีนะฮะมันสำปะหลังหรือว่าจะเป็นพืชสวนเกษตรกรต่างๆนะครับสามารถใช้ฮิ้วได้หมดนะฮะฮิ้วก็โดยหลักแล้วก็คือใหญ่โตมหึมา
ค่ะ
ง่ายๆคิดง่ายๆนะครับอย่าไปคิดอะไรมากครับใช้ได้ครับใช้ง่ายมี วิธีการใช้อยู่ข้างขวดแล้วครับ นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านลองเปิดใจลองใช้ดูนะครับครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับสุดท้ายแล้วผมคุณพี่ซินฝากอะไรสั้นๆไหมครับ
สั้นๆนิดหนึ่งนะคะก็คือว่าให้ลองใช้ดูนะคะแล้วก็ใช้ให้ถูกวิธีนะคะถ้าทางที่ดีที่สุดน่ะก็คือตั้งแต่เริ่มแช่ท่อนพันมันนะคะทำตามที่เราบอกทำตามที่เราแนะนำนะคะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่ากระดุมเม็ดแรกถ้าติดผิดนะคะที่เหลือผิดหมดค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ง่ายๆสั้นๆแต่ได้ใจความนะคะ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ซินและก็คุณวรเศรษฐ์เป็นอย่างมากที่ให้ความรู้กับเราท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับผม
ครับ
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
มากครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับถ้าสนใจสินค้าของเรานะครับหรือตัวบริษัทนะครับเรามีเบอร์ call center ด้านล่างนะครับเบอร์ 029755858 นะครับ
ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ www.world-jc.com ค่ะและอีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะ www.coin.co.th ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันนะคะทางช่อง INTV เวลาเดียวกันนี้กับเรื่องราวดีๆโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันคุณใหม่และทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ